ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับโอ้ ช่วงเศร้าๆครับอากาศครึ้มฝนตกลิ้นมา ลิ้นมาหน่อยหนึ่งครับดีใจผมดีใจอยู่ด้วยครับฝนตกมาช่วงเช้า ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็สูบน้ำใส่หญ้า สูบน้ำใส่หญ้า แล้วพอดีครับแล้วพอดีเสร็จพอดีครับ ฝนตกลงมาใส่ก็ถือว่าสิเป็นการโชคดีเลย ครับนี่ก็ผมได้เอาขึ้นมาพักเอามาพักไว้ก่อนช่วงบรรยากาศครึมๆ คล้ายกับฝนสิตกนะครับ ถือว่าก็เริ่ม เริ่มอ้วนนะครับตั้งแต่ผมได้ปล่อยลงไปนะครับปล่อยงัวลงไปได้ เกือบเดือนนะครับปล่อยงัวลงไปได้เกือบเดือนแล้วนะครับ มันก็เริ่มอ้วนแล้วหลังจากที่ผมได้ฉีดยา ฆ่าพยาธิฉีดยาบำรุงให้เพิ่นนะครับ ถือว่าเพิ่นก็เริ่มแล้วก็มาเสริมหัวอาหาร นี่ครับ ผมก็อยากให้เพิ่นได้อ้วนแล้วก็เป็นสัตว์ชัดเจนนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ทุกปีนะครับทุกตัวเลยครับกับงัวยกคอกอยู่ฟาร์มนี่ครับ ต้องมีการแยกแม่แยกลูกแล้วก็งัวสาวก็ต้องมีการกระตุ้น ให้เพิ่นได้เป็นสัตว์นะครับมันดูแลเพิ่นนะครับ อยู่แบบนี้เลยก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับนี่ก็เป็นงัวที่ผมได้จับยานมออกไปครับเพิ่นก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับมื้อนี้ครับ เริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับแต่ผมก็ได้สังเกตเบิ้งนะครับสังเกตเบิ้งสังเกตชมเบิ้งเพิ่นว่า เพิ่นก็ยังบ่ก็ยังบ่เป็นสัตว์ แห้งหรอกครับยังบ่เป็นสัตว์แห้งนะครับ ผมว่าสิรอบผสมอีกรอบรอบรุ่นครับ รอบสองรอบ รอบสอง <coughs> เนี่ยครับ ค่อยค่อยผสมเพิ่นครับรอบที่สองนี่ครับ เพิ่นเริ่มอ้วนอ้วนดีแล้วครับนี่ แต่ก่อนลูกกินนมนะครับพร้อมนะครับช่วง เดือนกว่าๆที่ผมได้จับลูกยานมออกไปนะครับเริ่มอ้วนแล้ว อากาศก็เริ่มมีครึ้มมาอีกแล้วครับช่วง ก่อนเที่ยงครับครึ้มมาครึ้มมาโอ้ผมเห็นแล้วผมว่า อากาศฝน ฮ้อนมันฮ้อนนะครับช่วงเช้าผมตัดหญ้ามันฮ้อนครับก็เลยผิดปกตินะครับ พอจะ สามสี่โมงเช้าเริ่มมีการลิ่นลงมาครับฝนลิ่นลงมานะครับมาใส่หญ้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับคือ ได้เห็น ฝนตกนะครับถือว่าเป็น ความโชคดีเลยล่ะครับเป็นความโชคดีเลยนะครับ ตกมาใส่แปลงหญ้าเพโกลาเพราะว่าพี่น้องเขาก็ อัดฟางไว้หลายแล้วครับเกือบเกือบเสร็จหมดแล้วครับอัดฟางไว้นะครับเก็บฟางไว้ก่อนฝนตกถือว่าเป็นดีเป็นข้อดีเลยนะครับเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วครับ เขามาใกล้สู่กลางเดือนแล้วครับอัดฟางหลังจากปลายเดือนเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มอัดฟางไว้นะครับ นี่ครับเป็นการ เตรียมไว้แต่ละรอบปีครับ ถ้างัวหลายก็ต้องอัดฟางไว้หลายครับอาศัยฟางไว้หลายเกิดอนาคตข้างหน้าครับ มันแรงมันฝนบ่ดีมันก็มีปัญหาครับพี่น้องไม่ได้ทำหน้ามัน มันก็เป็นปัญหานะครับปีนี้ปรากฏว่า ฝนดีนะครับเขาก็งามฟางก็งาม มันก็เลยหลายนะครับ มันมาบวกกับราคางัวก็ยังบ่ขยับมันก็เลยเกิดปัญหาพี่น้อง ก็บ่อยากซื้อฟางไว้ว่าง่ายๆนะครับบ่อยากซื้อฟางสั่งฟางไว้นะครับฟางมันก็เลยหลายนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะให้ได้ ความไข่ก็จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวาสวัสดีครับ